เฮ้ย หิวจังเลย สั่งอะไรมากินดีไหมนะ ขอเช็คตังค์แป๊บนึงแล้วกัน ฮ้อนก็ฮ้อนไม่รู้สิกินหยังเลย เฮ้ย ตังค์เบิดแล้ว ไปไสเบิดนี่ หากไม่อยากอดข้าวตอนสิ้นเดือนให้หยุดฟังคลิปนี้ก่อน เป็นกันไหมคะ ที่หลายๆเดือนเนี่ยมักจะสิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจ เงินไม่พอใช้ ไม่มีเงินเก็บ พยายามจะเก็บเงิน แต่ก็หักห้ามใจตัวเองไม่ได้ เนื่องจากสมัยนี้นะคะ มีสิ่งล่อตาล่อใจมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า เครื่องสำอาง ชาบู หมูกระทะ รู้ตัวอีกที เอ้า ตังค์เบิดแล้ว แต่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 ไม่ต้องห่วงค่ะ วันนี้พัชชี่มีสามเทคนิคดีๆมาแนะนำทุกคน ไม่ว่าจะเป็นนักเรียน นักศึกษา ผู้ใหญ่วัยทำงาน รวมไปถึงคนที่เริ่มจะวางแผนการใช้เงินอย่างจริงจัง ทำตามสามเทคนิคนี้ รับรองว่ามีเงินเก็บ มีเงินใช้ไปตลอดทั้งเดือนแน่นอนค่ะ จะมีเทคนิคไหนกันบ้างนั้น ไปดูกันเลยค่ะ เริ่มกันที่เทคนิคแรกเลยนะคะ โดยเทคนิคนี้เนี่ยคือการประเมินค่าใช้จ่ายค่ะ จะเป็นการแบ่งค่าใช้จ่ายที่จำเป็นออกเป็นส่วนๆ เช่น ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าเดินทาง ค่าโทรศัพท์ ของใช้ส่วนตัว หรือค่าใช้จ่ายที่จำเป็นส่วนอื่นๆค่ะ อย่างเช่น เรามีเงิน ห้าพัน บาท ประเมินค่าใช้จ่ายที่จำเป็นแล้วว่าได้ สองพัน บาท เราก็จะเหลือเงิน สามพัน บาทเป็นต้นค่ะ แม้ชีวิตเราเนี่ยมีค่าจังเลยนะคะ ต่อมาเรามาดูกันที่เทคนิคที่สองกันเลยนะคะ จะเห็นว่าเหลือเงินอีก สามพัน บาทใช่ไหมคะ โดยเทคนิคนี้เนี่ยเราจะใช้เป็นการเก็บก่อนใช้ค่ะ โดยเราจะตั้งเป้าหมายเป็นของที่อยากได้เงินเก็บจำเป็น สมมติว่าอยากได้ ไอโฟน สิบสาม จังเลย เราก็ต้องดูที่กำลังเงินที่จะพอเก็บได้ และระยะเวลาในการเก็บค่ะ ไอโฟน สิบสาม นะคะ เริ่มต้นที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย หากคำนวณแล้วว่ากำลังเงินที่จะพอเก็บได้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท แล้วก็จะใช้ระยะเวลาที่ สอง ปีค่ะ เทคนิคนี้นะคะ ต้องใช้ความอดทนสูงมากๆค่ะ พัชชี่ขอแนะนำว่าอย่าเก็บจนไม่มีใช้นะคะ ให้เป็นเก็บจนลืมดีกว่าค่ะ มาถึงเทคนิคที่สาม เทคนิคสุดท้ายค่ะ คือการแบ่งใช้ พอทราบจำนวนเงินที่จะใช้ได้ในเดือนนั้นแล้วเนี่ย เราก็จะมาแบ่งเป็นรายวันค่ะ เหลือ สองพัน บาท ก็จะตกวันละ หกสิบ กว่าบาทต่อวัน ก็อย่างที่บอกแล้วนะคะว่า ยุคนี้เนี่ยค่าใช้จ่ายค่อนข้างที่จะสูงมากๆ แต่ถ้าหากเก็บไม่อยู่จริงๆพัชชีก็มีแอปบริหารจัดการเงินดีๆ มาแนะนำทุกคนค่ะ โดยแอปนี้นะคะมีชื่อว่า Make by KBank หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ แอปนี้นะคะเป็นแอปบริหารเงินของทางธนาคารกสิกรไทย โดยจะโดดเด่นในเรื่องการแบ่งเงินออกเป็นส่วนๆ ที่เรียกว่า Cloud Pocket สามารถตั้งเป้าหมายของจำนวนเงินได้ ตกแต่ง Cloud Pocket ให้ดูน่ารัก น่าใช้ มีแผนออมเงินให้ด้วยนะคะ วิธีการสมัครก็ง่ายมากๆ โดยสมัครได้ สอง วิธี เป็นการยืนยันตัวตนผ่านแอป K-PLUS หรือยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารกสิกรไทยค่ะ สุดท้ายนี้พัชชีก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่จะเริ่มบริหารเงินกันนะคะ มันอาจจะเป็นเรื่องที่ยาก แต่ถ้าเราคิดว่าเราทำได้ ยังไงเราก็มีเงินเก็บมีเงินใช้อย่างมีความสุขแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ